สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราจะทำก๋วยเตี๋ยวราดหน้าผงกะหรี่ เป็นเมนูที่ไม่ค่อยมีคนรู้จักและหากินยาก เริ่มจากการเตรียมเส้นใหญ่ จะแยกเส้นแต่ละเส้นออกมาเป็นเส้นใครเส้นมัน หลังจากนั้นเตรียมผัก คือมะเขือเทศ หอมหัวใหญ่ ต้นหอม หมูผมใช้เป็นหมูชิ้น ส่วนใหญ่จะใช้เป็นหมูสับ เราจะเริ่มจากการตั้งกระทะด้วยไฟแรง ใส่น้ำมันลงไป 1 ช้อนโต๊ะ ขั้นตอนแรกเราจะผัดเส้นใหญ่ ผัดจนให้เส้นใหญ่มีความนุ่ม การเตรียมเส้นใหญ่ข้อควรระวัง ควรระวังเส้นหัก อันนี้เส้นผมแช่ไว้ในตู้เย็นนานแล้ว การแกะออกมาหรือการเก็บรักษาก็จะไม่ได้คุณภาพเท่าที่ควร หลังจากเส้นใหญ่นุ่มแล้วเราจะใส่ซีอิ๊วดำหรือซีอิ๊วหวาน ลงไปครึ่งช้อนชา ย้ำว่าครึ่งช้อนชา หากใส่เยอะเกินไป ตัวเส้นใหญ่ของเราจะออกเป็นสีดำ และทำให้เส้นไม่สวยหรือไม่น่ากิน ผัดคลุกเคล้าให้ซีอิ๊วหวานของเราเข้ากับตัวเส้น หลังจากนั้นนำเส้นที่ผัดจัดใส่จานและพักไว้ ขั้นตอนที่2 เราจะทำน้ำก๋วยเตี๋ยวเราเริ่มจากการตั้งกระทะ สามารถใช้กระทะเดิมได้เลย ใส่น้ำมัน 1 ช้อนโต๊ะเหมือนกัน นำกระเทียมใช้เป็นกระเทียมทุบหรือกระเทียมสับก็ได้ ลงไปผัด ผัดให้มีกลิ่นหอมหรือเหลือง หลังจากนั้นใส่หมูที่เตรียมไว้ ใส่เครื่องปรุงหรือส่วนผสม เราจะเริ่มจากน้ำตาล 1 ช้อนชา ตามด้วยผงกะหรี่ 1 ช้อนชา น้ำเปล่า 1 ถ้วยน้ำจิ้มเล็ก ผมใช้แบบเต็มถ้วยเลยนะ หลังจากนั้นคนหรือผัดให้น้ำผงกะหรี่เข้ากับตัวหมู ใส่ต้นหอมและมะเขือเทศที่จัดเตรียมไว้ลงไปผัด ใส่ซีอิ๊วขาวลงไป 1 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยซอสน้ำมันหอย 1 ช้อนโต๊ะ ชิมรสชาติ ตามด้วยพริกไทยอีก 1 ช้อนชา ผัดเรียบร้อยเราจะใส่ตัวต้นหอมลงไปคลุกเคล้า เราจะใส่แป้งมันที่ละลายน้ำแล้ว 1 ช้อนโต๊ะ ย้ำว่า 1 ช้อนโต๊ะ เราไม่ได้ต้องการให้มันเหนียวมาก แต่ให้หนืดๆเล็กน้อย หลังจากชิมรสชาติโอเค เราจะจัดใส่จาน ราดบนหน้าตัวเส้นที่เราจัดเตรียมไว้ เวลาเสิร์ฟเราจะใช้ผักชีโปะข้างหน้า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูก๋วยเตี๋ยวราดหน้าผงกะหรี่ของเรา ถ้าใครชอบคลิปทำอาหารฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ